สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Grow With Hope นะคะ โตไปกับเราโตไปกับ Hope ค่ะ วันนี้เราจะมาชวนทำตะโก้เผือกกันค่ะ แต่ว่าเราจะใส่เผือกแน่นๆเลยนะคะ วันนี้ใครที่ชอบเผือกเยอะๆ ทานเผือกเต็มคำนะ สูตรนี้พลาดไม่ได้เลยค่ะ แล้วก็ตัวกะทินะคะ เนื้อเนียนๆ นุ่มๆ เหมือนเดิมค่ะ เราทานคู่กันนะคะ บอกได้คำเดียวเลยว่าอร่อยมากๆเลยค่ะ แต่ก่อนจะไปดูวิธีทำนะคะ ใครยังไม่ได้กด subscribe ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ เริ่มจากตัวเผือกของเราเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะปอกเปลือกเผือกของเรานะคะ นี่วันนี้เราจะใช้แค่ครึ่งเดียวค่ะ เอาเขาไปล้างน้ำให้เรียบร้อยนะคะ ให้สะอาดแบบนี้เลย จากนั้นก็หั่นนะคะ เป็นเต๋านะ นี่หั่นชิ้นประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาเขาไปนึ่งบนน้ำเดือดนะคะ เป็นเวลา ยี่สิบ นาทีค่ะ พอครบ ยี่สิบ นาทีนะคะ เราก็จะเอาเผือกของเราออกจากความร้อน แล้วก็พักเขาไว้ให้เย็นตัวค่ะ นี่ค่ะ นี่คือส่วนผสมทั้งหมดของตัวตะโก้นะคะ อธิบายเรื่องตัวเผือกนิดนึง เราจะแบ่งเป็นสองส่วนนะคะ ส่วนแรกก็ สามร้อยห้าสิบ กรัม เราจะใส่ในตัวตะโก้นะคะ นี่ อีกส่วนหนึ่งก็คือ ห้าสิบ กรัม เราจะเอาไว้ตกแต่งค่ะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นส่วนผสมของหน้ากะทินะ ตามนี้เลยนะ ส่วนผสมทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปอีกรอบนึงนะ เราจะมาเริ่มทำตัวตะโก้กันก่อนนะคะ เทหางกะทินะคะลงไปเลยค่ะ ตามด้วยแป้งข้าวเจ้าค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ ตามด้วยเกลือค่ะ คนให้เกลือละลายเลยนะ เดี๋ยวเรานะคะจะกรองส่วนผสมสักหนึ่งรอบ เผื่อว่าตัวแป้งเขาไม่ละลายนะคะ นี่เราก็จะทำให้เนื้อของเราเนียนขึ้นด้วย เรียบร้อยแล้วค่ะ เทกลับไปในกระทะเลยเลย จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาส่วนผสมเนี่ยไปกวนบนไฟอ่อนนะ นี่ไฟอ่อนประมาณนี้นะคะ กวนเข้าไปเรื่อยๆนะคะ ใส่ตัวใบเตยเพิ่มความหอมค่ะ กวนพอเขาร้อนๆนะ เราก็จะใส่ตัวน้ำตาลมะพร้าวหรือน้ำตาลปี๊บลงไปนะคะ ใครสะดวกใส่ก่อนหน้านี้ก็ได้นะ ไม่มีปัญหา แต่อันนี้เรามีความรู้สึกว่าพอน้ำเขาร้อนนะคะ ตัวน้ำตาลเขาจะละลายดีกว่า นี่ค่ะ ก็คนนะคะ จนกว่าแป้งจะหนืดขึ้น นี่ประมาณนี้นะ จากนั้นนะคะเราเราจะเติมสีลงไป สีเนี่ยอันนี้แล้วแต่ชอบเลยนะคะ บังเอิญว่าใส่ลงไปเยอะนิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้สีจะเข้มนะ จริงๆต้องทยอยใส่พอดีว่ามันหกหลุดมือไปนิดนึง แต่ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ไม่มีปัญหาเรื่องรสชาตินะคะ นี่ค่ะ เราก็จะกวนเข้าไปเรื่อยๆนะ นี่ค่ะ พอเดือดปุ๊บเราก็ตักตัวใบเตยออกได้เลย พอส่วนผสมนะคะ เดือดประมาณนี้แล้วก็ข้นได้ที่ละ เราก็จะใส่ตัวเผือกลงไปค่ะ เผือกที่เรานึ่งไว้นะคะ สามร้อยห้าสิบ กรัม คนส่วนผสมให้เข้ากันนะ แล้วก็ปล่อยให้เขาเดือดอีกรอบหนึ่งนี่ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นก็ปิดไฟค่ะ ยกออกจากความร้อนได้เลย จากนั้นนะคะก็เอาตัวตะโก้นะ มาใส่ในถ้วยนะคะ หนึ่งออนซ์วันนี้เราใช้ถ้วยพลาสติกนะคะ ใครสะดวกใช้ใบเตยหรือว่าอะไรก็อันนี้แล้วแต่ชอบเลย เดี๋ยวเราจะมาใส่จนเสร็จเลยนะ พอเราใส่เสร็จแล้วนะคะ เราจะพักเขาไว้ก่อน จากนั้นเราก็จะมาทำหน้าขนมกันค่ะ นี่ใส่เกลือนะคะ ลงไปในกะทิค่ะ คนนะคะให้ละลายดี ตามด้วยแป้งข้าวเจ้าค่ะ คนให้ตัวแป้งข้าวเจ้าละลายดีก่อนนะคะ แล้วค่อยใส่แป้งข้าวโพดลงไปค่ะ แล้วก็คนให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันอีกรอบหนึ่งนะ อย่าใส่ลงไปพร้อมกันนะคะ มันจะคนยากเนาะ จากนั้นก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ คนนะคะให้ทุกอย่างเข้ากันดีอีกรอบหนึ่ง เรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาเขาไปกวนบนไฟอ่อนประมาณนี้นะ เทส่วนผสมนะคะ ลงไปในกระทะค่ะ ก่อนเทนะคะ เราก็จะกรองเขาสักหนึ่งรอบ เผื่อมีเศษแป้งนะคะ ที่ไม่ละลายนะ เรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นนะคะก็กวนเขาจนกว่าส่วนผสมจะข้นขึ้นค่ะ คนเขาตลอดเลยนะ นี่ค่ะ ข้นประมาณนี้ค่ะ นี่เนื้อที่ได้ก็แบบนี้เลยนะคะ ปิดไฟค่ะ แล้วก็ยกเขาออกจากความร้อนได้เลย วันนี้นะคะเราจะใส่หน้ากะทิของเราในถุงบีบนะ ถ้าใครไม่มีถุงบีบก็ตักใส่ได้เลยค่ะ หรือไม่ก็ใส่ถุงพลาสติกได้เหมือนกันค่ะ นี่ เดี๋ยวเราจะเอาไปบีบบนตัวตะโก้ของเรานะคะ สะดวกดีค่ะแบบนี้นะคะ เราก็จะทำแบบว่าทรงสูงๆสักนิดนึงเนาะ นี่ค่ะ บีบให้เต็มถ้วยเลยนะคะ บีบตามที่เราชอบเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาบีบหน้าตะโก้ของเราจนเสร็จเลยนะคะ พอเสร็จแล้วนะ เราก็จะมาตกแต่งค่ะด้วยเผือกนึ่งนะคะ นี่วางไว้บนตัวกะทิได้เลย เรียบร้อยแล้วค่ะ ตะโก้เผือกเนื้อแน่นๆกะทิเนียนๆของเรานะคะ นี่น่าทานมากๆเลยค่ะ หวานหอมกลมกล่อมกำลังดี แต่จะบอกเคล็ดลับนิดนึงนะคะ ถ้าเอาไปแช่เย็นไว้ แล้วเอาออกมาทานนะคะ หืม อร่อยมากจริงๆค่ะสูตรนี้ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ยังไงฝากช่อง Grow With Hope ฝากกดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ แล้วอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ